โอ้ผมจะตายด้วย
พี่ผมมีไม้ด้วย พี่สเตฟาน
ไม้เอาไว้ตกปลาเหรอ
นี่ ผมมีไม้ผมตีพี่
ไม่ตายหรอก
ปึ๊บ ปั๊บ ไม่โดน
ขึ้นมาพี่
ปั๊บ
ดาบยา
มันไม่ตายตีไม่ตายไม้อันเนี้ยเองต้องบวก5ก่อนไหม
ทำไม
ใช่
อ๋อพี่รู้ได้ไง
ดาเมจมันน้อย ดาเมจมันน้อยพี่
รู้ได้ไง
รู้ดิ ที่ศึกษามาก่อนก่อนจะมามีแล้ว
พี่มียัง ยังไม่มี
ของพี่ไม้บวก9ด้วย
ผมบวก10
ของพี่บวก 11ยังไง
เป็นไง อ๋อพี่ไม่มีมันบวกแค่10
11สูงสุด
พี่ พี่เดี๋ยวเราไปซื้อเหยื่อกันนะ
ว่า ได้ เอ็งมีตังค์เหรอวะ เอ็งกระเป๋าอะไรเดี๋ยวพี่โอนตังค์ไว้ให้
ผมมีตังค์แต่ว่าต้องไปตู้ ATM
ฝากไว้เหรอ
ฝากไว้ ที่วันนี้ผมโดนจับ50,000เนี่ยคนขับรถเนี่ยชื่อว่าแจ็ค โคตรโง่
ไม่แล้วทำไมเขาไม่โดนนะทำไมเองโดนคนเดียวอ่ะ
ขับรถก็ไม่เป็น ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมแค่นั่งไปด้วยอ่ะผมไม่ได้หนีไง
อันนี้คือข้อหาสมรู้ร่วมคิดไงสมรู้ร่วมคิด
ผมบริสุทธิ์ใจ
ใครโทรมา
เองเข้าใจว่าสมรู้ร่วมคิดอ่ะ
พี่ใครโทรมา ผมรับสาย
อ้าวกูจะรู้ไหมเนี่ยใครโทรมา
ชื่ออะไร
เดี๋ยวขอฉีดยาแป๊บนึงพี่ผมจะตาย
พี่อยู่ตกปลามาหาหน่อย มาหาหน่อย
ฉีดยาแป๊บนึงพี่
ได้ครับ
อ๋อพี่มาหา
ผมฉีดยาแป๊บนึงพี่ตูนแป๊บเดียวครับ
มาหาหน่อย อยู่กับสเตฟานรอยิตออนสโน
กูว่ากูต้องชื่อนี้จริงแล้วมั้งสเตฟานรอยิตเนี่ย
อยู่กับสเตฟานรอยิตออนสโน พี่ พี่
ว่า
พี่
ได้ยินปะ
พี่ไปซื้อเหยื่อ
ซื้อในโรงพยาบาลเหรอ
มันมีร้านค้าอยู่
ไหนไหน
เนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ซื้อเหยื่อตรงนี้ได้เหรอ
ซื้อได้ครับพี่ข้างในครับ นี่พี่ตูนตรงนี้ครับพี่
อันนี้ที่กดตังค์
อ๋อ
ผมถอนเงินแป๊บ
มันต้องซื้ออะไรไปบ้างครับ
เหยื่อซื้อ มีเบ็ดผมมีเบ็ดอยู่พี่เดี๋ยวผมเอากิฟให้
มีพี่มีเบ็ดแล้วมีเบ็ดแล้ว
โอเค
ใช้กี่อันอ่ะ
ซื้อแค่เหยื่อครับพี่ไอเหยื่อ50ครับพี่
พี่ พี่ซื้อเบ็ดให้มันมีสองอันด้วยนะระวังเบ็ดแตก
อ๋อเอาสองอันเหรอเบ็ดอะ
พี่มีตังค์เปล่า
มีอยู่มีอยู่
ถ้าพี่ไม่มีตังค์ก็แล้วแต่ ไปละ
ซื้อแค่50พอครับพี่
สวัสดี นอนได้ไงบอกว่าให้มาที่ พี่มาที่ตกปลาดิ
แจ็คมาเพื่อนแจ็ค
กูเริ่มหลอนแล้วมันเรียกกู
พี่
ตกปลาดีกว่
หรือมันเรียกใครเนี่ย
มาที่ตกปลายัง
า
พาพี่ตูนไปตกปลา
ตกยากปะเนี่ย
ชิว
ผมกำลังไป
ไม่ยากครับพี่แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบ พี่ต้องรอดูผมบอกไม่ถูก
ผมกำลังไปไงผมมาซื้อเบื่อซื้อ
ๆโหแต่งแบบโคตรสวยอ่ะเยส
ดีโม่
เหยื่อ
แบบโคตรสวยอะเ
พี่
แบบโคตรโรงพยาบาล
ย
ล้อเลียนผมเหรอ
อ่ะเยส เฮ้ยอะไรวะบ่นอะไรวะเฮ้ยไอ้บ้าบ้าอยู่คนเดียวอะไรมึงไอ้หลอน
พี่ล้อเลียนผมเหรอ บอกว่ามาที่ตกปลา
นั่นน่ะดิพี่
ทำอะไรพี่ดับ
ผมแจ้งตำรวจนะว่าพี่โทรมา
ดับเป็นไรเพื่อนดับเป็นอะไรเป็นอะไรเฮ้ย
เอ้ยเจตเตอร์ว่ะเจตเตอร์ว่ะเยเจตเตอร์ว่ะ
เฮ้ยขับเจเตอร์โอ้ขับเหมือนมิสซูรินเลยอ่ะ
เย
ว่าพี่โทรมาหาผม
เจเตอร์อะ เพื่อน
พี่ มาที่ตกปลาดิ อ๋อพี่ ดีทำไม
สวัสดีครับ
เฮ้ยขับรถอะไรเนี่ย
โทษครับโทษครับ
ไอ้นี่มัน
อ๋อ
น่าจะบีเอ็มอะ
ขอโทษ
โหดจริงว่ะ
เยส
ambulance น่ะเพื่อน ambulance น่ะ
พี่
โคตรโคตรคิดมัดอ่ะ
พี่
ครับผม
เยส
ชื่ออะไรเป็นแฟนกันหน่อย
แบบโคตรสวยอะ
เป็นแฟนกันไหม
ไม่ได้เป็นครับ
พี่เขาไม่เป็นแฟนกับผม
เอ็งจะเป็นแฟนเอ็งมีแฟนอีกคนเนี่ยเอ็งมีแฟนอีกคนละ
เขาบอกว่าไม่อยากเป็น
พี่พูดว่าอะไรเป็นแฟนกันไหมนี่คือหมายถึงใครเป็นแฟนกับใครเนี่ย
พี่เขาไม่อยากเป็นแฟนกับผมอ่ะ
ตรงไหนปลาตรงไหนปลา
พี่นี่นี่นี่ สองคนเนี้ย
ล็อกเลยครับพี่เลิฟ
กินดีไหนลองบอกดิ
หาล็อกเลยครับพี่ชาย
สองคนเนี้ยเป็นแฟนกัน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
แล้วทำไมตกปลาเขาไม่หันไปทางน้ำอ่ะเอ็งบอก
เดี๋ยวมันจะกระโดดลงน้ำไงพี่
โอ้ยอยากรีบเฉลยดิ
อ๋อ
อืม
เอาพี่ต้นคิดมาเต็มเลย
ถ้าตกปลาหันไปทางน้ำมันจะกระโดดลงน้ำหรอ
ดูดิ
แต่ในกรณีนี่พี่กรณีที่แบบว่ามันพลาด
ใช่ กรณีที่ว่าเรากดพลาด พี่นี่นี่นี่พี่
อ๋อ
สวัสดีครับชื่อสเตฟานรอยิตออนสโน พี่สาว พี่สาว
เอ็งเนี่ยคนไหนอ่ะมันมีสองคนอ่ะ
พี่สาว โอ้พี่ไม่คุยกับผมเลย
เฮ้ยแล้วมึงรู้ได้ไงเนี่ยว่ากูอยู่เนี่ย
พี่นี่ตรงนี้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 
ไปไหนแล้วอะ
พระเจ้าครับผม
ตึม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 ว้าวว้าว
ได้ครับได้
พี่
มาสะพานปลา
พี่
หมวกแดง
สะพานปลาสะพานปลา นะครับ
พี่พี่
ครับพี่ตูน
พี่
ลองตกเลยนะ
โอ้ยโทษ
ตกปลาดีกว่านะครับเพื่อน
อะไรนะพี่ กดตรงนี้ได้เลยครับพี่กด E ครับพี่
พี่อยู่ไหนอ่ะ
พอหลอดมันเต็มใช่ไหมพี่พี่อย่าเพิ่งพูดนะพี่พี่กดอันนั้นให้มันอัน้นี้ก่อนถ้าพูดตอนที่แบบว่ามินิเกมมามันจะกดไม่ได้พี่
ตรงไหนอ่ะ เฮ ยพี่แต่งตัวปัญญาอ่อนจัง
ไม่อยู่ตรงนี้เขา
จะบัก
โอเค
อยู่ข้างหลังเลยเนี่ยพี่เห็นในมาร์คปะ
พี่มาหาพี่ชายผมหน่อย พี่
ไอ้ดาทำอะไร
พี่ชายพี่ชายคนใหม่
พี่ อ๋อสวัสดีค่ะ
ชื่อสเตฟานรอยิตออนสโน
ชื่อยาวจังอ่ะ
ตังก็ไม่มีคนเนี้ย
ได้มาแล้วหนึ่งตัว
ดูแต่งตัวดิ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
อ๋อก็เห็นเขา
แล้วเองเคยตกได้ปลาฉลามเปล่า
ต้องพาเขาไปแต่งธีมคริสต์มาสเพื่อนปาด ดับ ไปดูพาเขาไป
แต่ง
เออ
แต่งคริสต์มาสดีกว่า
เป็นเปล่า
พาเออพาไปตูนกด X พี่กด X พี่เดี๋ยวไปแต่ง
แป๊บแป๊บ
ไป
ตัวก่อนพี่
ขออีกตัวขออีกตัว
คริสต์มาสดีกว่า
เดี๋ยวผมไปเอารถรอแป๊บนึง
คริสต์มาสดีกว่าชาวเรา
สเตฟานรอยิตออนสโน พี่ตกปลาเราตรงนี้ได้ไหม
เออพี่เองเหอะ เออนี่ไงก็ตกอยู่
พี่คนเนี้ย
อืม
เขาแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
คนไหนคนไหน
พี่นั่นแหละหยอก
อ่ะ
อย่ามาครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พี่เดี๋ยวผมมานะผมพารอยิตออนสโนไปแต่งตัวก่อนนะ นี่พี่
เฮ้ย UF อะมันไม่แต่งตัวดีๆวะโอ้มันใส่ชุดแก๊งเรามึง
มีเพื่อน
เออ
ด่ามนดิจะด่ามนดิ
เองมีเพื่อนกี่คนแล้ววะเนี่ยดาบเนี่ย
คอยกลับมาด่ามันเพื่อน
ทักเขาอะไรมีเพื่อนเยอะปะ
มีเพื่อนเยอะ
เองถามเขายัง
บอส
มึงจำชื่อเพื่อนได้บ้างไหมถามมันก่อนไหมพี่
เขาเป็นเพื่อนกับเองปะไม่
อ่ะอ่ะ
เองไปถามเขาก่อน
บอส
บายป้า
เขาคิดว่าเองเป็นเพื่อนหรือเปล่า
แต่เอารถนะครับรถ
พี่
อ๋อไปโรงพยาบาลครับไปโรงพยาบาลเจฟ
พูดงี้ได้ไง
ได้ไป
ส่งไปโรงพยาบาลเจฟส่งไปโรงพยาบาล
พี่บอกว่าผมไม่มีเพื่อนเหรอ
อะไรวะเพื่อน
โรงพยาบาลแป๊บนึงไปโรงพยาบาลแป๊บนึงเออเขาจะเบียน
เรียมอ่ะ ได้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 
พี่บอกว่าผมไม่มีเพื่อนได้ไง
ยังไม่ทันตกปลาเลยมันชวนไปทำกิจกรรมเองมีเพื่อนไงแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกับเองหรือเปล่าเองเป็นเพื่อนกับเขาอะ
อ๋อ ผมมีเพื่อน
สรุปว่าพี่เขาชื่ออะไร
เออเขาชื่ออะไรมึงรู้ป่ะ
ฮะดับ
สเตฟานรอยิตออนสโน
ต้องตั้งบัตรประชาชนใหม่เขานะถ้างั้นนะเพื่อน
เดี๋ยวบอก GM กด ticket แป๊บว่าให้เปลี่ยนชื่อให้พี่ผมหน่อย
โอ้โห โอเคเพื่อนโอเคได้ได้ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนก็ได้ตอนนี้เขาดึกแล้วไง
มันมีค่าเปลี่ยนหรือเปล่าดับเพื่อน
100,000อ่ะเพื่อนดามีตังค์อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันต้อง
พาวใช่ปะ
ต้อง
ไม่พาเพื่อนไม่โดนจับเพื่อน
สถานีตำรวจแจ้งเปลี่ยนชื่อ
เออ ขอโทษครับ
เอ้าทำอะไร
สีอะไรนี่
เลมอนไงพี่
บีเอ็มครับเป็นเลมอน
พี่ขึ้นรถคันนี้สิพี่ลงทำไม
อ้าวเห็นเขาลงกันอ่ะ
พี่สเตฟานไปแต่งธีมคริสต์มาสกันพี่
ตรงไหนพี่เลิฟ พาไปเปลี่ยนใกล้
พี่แต่งธีมคริสต์มาสเป็นหรือเปล่าสเตฟานรอยิตออนสโน
ได้ยินไหมครับไมค์มันน่าจะอยู่ไกล ไกลปากนิดนึง แต่งเป็นเองจะให้แต่งอะไรบอกมาแต่งต้นคริสต์มาสเลยปะ
พี่
ได้ยินไหม
พี่
แต่เขาได้ยินแล้วดับเพื่อนแต่เขาพูดเราเขาตอบมาแล้วด้วยเพื่อน
เอ้าผมไม่ได้คุยกับนายผมคุยกับสเตฟาน
ก็เขาตอบมาแล้วไงควาย
ๆเออไอ้โง่
โง่จังวะ
เออ
เฮีย
โง่จังวะไอ้
พี่เขาด่าผมว่าโง่ พี่
ไม่ได้ด่านะเขาชมนะ
อ๋อเขาด่า
เขาชม
พี่ไปแต่งธีมคริสต์มาสด้วยกันเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะพยายามพูดดังๆนิดนึงแล้วกันเนาะ
พี่ตูน
พี่
พี่ตูนเปิดหน้า OBS พี่
แต่งตัวตรงนี้เนี่ย
แล้วไงต่อ
พี่
ได้เลยครับพี่
มันจะมีตรงกลางอ่ะช่องตรงกลาง
พี่
Audio Mixer อ่ะพี่
พี่
อันที่เขียนว่า
แต่งตัวตรง
mix อะพี่
พี่ต้องตอบมานะพี่ถ้าพี่ไม่
นี้เนี่ย
ตอบ
mix and aux พี่เลื่อนไป
อันนี้เขียนว่าอะไรนะ
อัน mix อะพี่ไมค์อะพี่แล้วก็ AUX อะ
กูเลือกไปสุดแล้ว
เลื่อนสุดแล้วใช่ไหม
อืม
มันน่าสุดแล้วพี่
ใช่มันน่าจะเป็นที่ไมค์
พี่ตูนได้หูดับปะใช่ไหมครับ
อยู่ได้ยินได้ยินได้ยิน
เดี๋ยวพี่
พี่แต่งตัวหรือยัง
ต้องตอบมานะครับพี่พี่ต้องตอบมานะครับพี่ถ้าพี่ไม่ตอบมันเรียกพี่นะ
เออถ้าไม่ตอบอ่ะ มันเรียกทั้งคืนใช่ไหม
เอ้า
ใช่ครับพี่
พี่
เราอยากให้ใส่อะไรอ่ะเลขอะไรเลขอะไรเองลองบอกดิ
เนี่ยเอาอีกแล้ว พี่ต้องตอบเป็นคำแรกก่อนครับพี่มันถึงจะบอกอันต่อไป
หมวกเองเลขอะไรหมวก
พี่ก็หาดิพี่หาเอาแต่งตัวคริสต์มาสคริสต์มาส พี่
มันเขียนว่าคริสต์มาสเหรอ
พี่ผมจะแต่งตัวเป็น พี่ผมจะแต่งตัวเป็นอันนี้ นี่ นี่นี่ ไก่
อันนี้คริสต์มาสป่ะที่พี่ใส่ในคริสต์มาสป่ะ
พี่ คืออะไร
<coughs> เห็นไหมอ่ะคริสต์มาสป่ะหมวก
พี่ผมจะแต่งตัวเป็นกระต่ายนะ
22ใช่ไหมครับ นี่ไงคริสต์มาสป่ะ
564พี่ผมจะแต่งตัวเป็นกระต่าย อ๋อ พี่น่ารักไหมอันเนี้ย ผมจะแต่งตัวอันเนี้ยไปขอตังค์คนอื่น
ได้อยู่นะ
คิดมาดก่อนเพื่อนคิดมาดก่อน
อ๋อก็ผมไม่คิดอะ
เร็วๆอย่าเรื่องเอาคิดมาดก่อน
ก็กูไม่คิดทำไมไอ้ห่า
อ้าวคือมึงจะเอาใช่ปะ
พี่ชื่ออะไร
คือมึงจะเอากูใช่ไหมหืม
พี่
หืม
พี่ครับ
คือมึงจะเอากูใช่ไหม
ผมก็มีทำไมดู ผมมีเหมือนกัน
ไม่เลย ดาวเพื่อนเรามีสองคนไอ้เฮียเนี่ยเขาทำเฮียอะไรบ้างวันๆอ่ะเนี่ย
อ๋อ
อะไรเพื่อน
ไอ้เฮียเนี่ยเพื่อน
ไม่มี
เพื่อน
ไหนของนายอยู่ไหน
ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อน
อันนี้คริสต์มาส
พี่
ทีหลังเพื่อนมาทีหลัง
ป่ะเฮ้ยอันเนี้ยคริสต์มาสเปล่า
พี่ พี่รอยเยส
ได้ยินป่ะ
คนนี้ไม่มีอาวุธคนนี้ไม่ฟาร์ม
คนไหน
อ้าวเนี่ยคนเนี้ย พี่ พี่
ว่า
พี่ผมพาพี่รอยเยสมาเปลี่ยนเสื้ออยู่รอแป๊บสักครู่นะ
กูงงหมดแล้วเรียกกูหรือเปล่าวะเนี่ย มันเรียกกูหรือเปล่า
พี่รอยเยสเขาเล่นไม่ค่อยเป็น
พี่ตูน
เออ
พี่ไปที่จุดสามจุดอะพี่ไอ้ตรงข้างๆบอร์ดอะ
เขาเป็นผู้เล่นใหม่ผมพาพี่รอยเยสมาเปลี่ยนเสื้ออยู่รอก่อน
จุดสามจุดแล้วไงนะ
แล้วก็เลือกไมค์พี่
เอายัง
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้แป๊บนึง
พี่อย่าเพิ่งนอน ผมจะไม่คุยกับพี่อีกตลอดไปถ้าพี่นอน
เสียงคนอื่นกลบเสียงพี่หมดเลยอะ
ใช่หรอ
พี่น่าจะฝันถึงมันนะครับพี่คืนนี้
ใช่
ถุงมือมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้
ถ้าพี่ไปนอนตอนนี้ผมจะไม่คุยกับพี่อีกแล้วพี่ต้องไม่ต้องโทรมาหาผมอีกถ้าพี่ไปนอนอีก
ไม่เห็นมีเลยอะถุงมือคริสต์มาสอ่ะ <coughs> เอ้ยถุงมือคริสต์มาสเลขอะไรอ่ะถุงมืออ่ะที่เองใส่อ่ะ
77
พี่แต่งนานจัง
ถุงมือ 77 เหรอ
ถุงมือของไอ้ดาวดาวเลขอะไรบอกเขาดิ
พี่
ดาวมันถุงมือแมวพี่
พี่
เลขอะไร
อะไร
ถุงมือแกอะ
ผมอยู่ถุงมือในกระเป๋า กระเป๋าที่134พี่ทำไมแต่งตัวนานจัง
เอาแค่นี้แหละ ไป คริสต์มาสยัง
ปะ คิดมัดละ
ไปครับไปไปไป let's go let's go
พี่ ผมแต่งตัวเท่ไหมคริสต์มาส
นะครับเองเพื่อนดับ
อย่าให้แจ็คขับรถเด็ดขาดเพราะว่าจะพาเราโดนจับกันหมด
คนละ50,000เหรอ
พี่ผมต้องฟาร์ม เกือบอาทิตย์นะ50,000เนี่ย
เพื่อมาโดนจับครั้งเดียวเหรอ
สวยเพื่อน
ใช่ผมโดนจับอะ วันนี้แก๊งผมเสียตังค์เป็นล้านแล้วนะพี่ฟาร์มมาตั้งนาน
ตอนนี้งงไปหมดแล้วมันเรียกพี่พี่เนี่ยมันเรียกใคร
ตีบวกก็ไม่ติด นายกกลั่นแกล้ง GM ก็ไม่รัก
ถ้าเองเป็น GM เองคิดว่าเองจะรักคนอย่างเองปะ
ผมรัก
จริงปะเนี่ย
ทำไม ผมรัก
ไอเรือตรงขวามือนั่นเรือเองมั้ยเห็นแจ็คบอกว่าเองขับเรือมาจอดไว้ตั้งหลายวันแล้ว
พี่รู้จริงเรือผมเอง
ขวานั่นใช่ปะใช่เรือเองปะ
ก็ผมรวย
เออก็พาพี่ไปนั่งเล่นได้ปะวะ
เฮ้
พี่
ฮะ
ผมลงละ พี่ เดี๋ยวผมโทรหาคนหนึ่งแป๊บ
แจ้งความพี่แชร์ตกปลาในรถเหรอ
มันเป็นอีกแล้วมันเข้ามาเขตแล้วมันตก
พี่
ได้เหรอ
เองไหม
พี่อยู่ไหน
พี่อะ
อยู่ไหน
ได้แล้ว